心は進化するよ、もっともっと。
ณตอนนี้ภาพตัดกลับมาที่บ้านของเหวยจีชิง อาจารย์เหวยเขาได้พูดขึ้นมาว่านี่สางเจิงลูกพ่อถ้านายไม่เสนอข้อตกลงสุดท้ายนั่นไปบางทีคุณเฉินฟางอาจจะปฏิเสธก็ได้ สางเจิงเขาได้พูดขึ้นมาว่าไอ้เรื่องตำแหน่งของเขาน่ะเหรอท่านพ่อ อาจารย์เหวยเขาได้พูดขึ้นมาว่าไม่ใช่หรอกมันก็คือเรื่องความปลอดภัยของพ่อแม่เขาต่างหากณตอนนี้ภาพตัดกลับมาที่เฉินฟางเฉินฟางเขาได้พูดขึ้นมาว่าตอนนี้ฉันได้ของที่ต้องการมาแล้วทีนี้ก็เริ่มสร้างเขตดึงดูดวิญญาณได้แล้ว ฉันจะใช้คีตันนี่ในการสร้างอาณาเขตของฉัน และหลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านมาถึงสามวันเฉินฟางเขาได้พูดกับตัวเองว่าสร้างอาณาเขตณตอนนี้รอบบ้านของเฉินฟางอาณาเขตได้ปกคลุมแล้วเฉินฟางเขาได้พูดขึ้นมาว่ารู้สึกดีจริงๆที่ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ขนาดนี้เอาล่ะฉันจะบ่มเพาะต่อและหลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปถึงหนึ่งสัปดาห์ ทหารที่มาจากกองทัพตอนนี้เขากำลังมารับเฉินฟางเฉินฟางเขาได้พูดขึ้นมาว่า มากันแล้วสินะ และในตอนนี้มีทหารคนหนึ่งเขาได้พูดขึ้นมาว่านี่คือบ้านของคนที่สอนเราอย่างนั้นเหรอโสโครกสิ้นดี สาวน้อยที่มากับทหารเขาได้พูดขึ้นมาว่าอาจารย์โฮคะคุณน่ะให้เกียรติยศของท่านเฉินเป๋าซางหน่อยสิ ระวังคำพูดหน่อยนะคะ และอาจารย์โฮเขาได้พูดขึ้นมาว่าฉันไม่สนหรอกว่าเขาเป็นใครเขาก็แค่เด็กคนหนึ่งทำไมฉันถึงต้องสนใจมันด้วยล่ะ สาวน้อยเขาได้พูดขึ้นมาว่านี่คุณโฮหยุดความคิดเรื่องนั้นเลยนะคะเขามารับผิดชอบการฝึกต่อสู้ของเรากรุณาให้เกียรติท่านเฉินเป๋าซางด้วย คุณโฮเขาได้พูดขึ้นมาว่ากล้ามากเลยนะที่เอาเด็กกระจอกขนาดนี้มาสอนเรามันก็แค่เด็ก สิบหก สิบเจ็ด ปีเท่านั้นฉันไม่รู้หรอกว่ากำลังภายในของเขาแข็งแกร่งแค่ไหนแต่ฉันเนี่ยกระทืบมันทีเดียวก็ล่วงแล้ว สาวน้อยได้พูดขึ้นมาว่าจากข้อมูลของเราอาจารย์เฉินเป๋าซางน่ะคือคนที่มีทักษะเท่าเทียมของระดับปรมาจารย์เลยนะคะ หาคนที่มีทักษะเชี่ยวชาญระดับปรมาจารย์อย่างนั้นเลยเหรอ เท่าที่ฉันเห็นเนี่ยก็มีแค่ยานเทียนเท่านั้นแหละที่มีทักษะเหนือคนทั่วไปสาวน้อยได้พูดขึ้นมาว่าข้อมูลที่ได้มาไม่ผิดหรอกค่ะท่านเฉินเป๋าซางน่ะแข็งแกร่งจริงๆทางกองทัพคงไม่ให้ข้อมูลที่ผิดมาเป็นแน่แท้ อาจารย์โฮได้พูดขึ้นมาว่าเธอผิดแล้วล่ะหยานเทียนน่ะเรียนกำลังภายในตั้งแต่สิบเจ็ดปีเองนะแล้วเสินเป๋าซางล่ะจะมีคุณสมบัติอะไรที่มาเทียบกับหยานเทียน และในตอนนี้พวกเขากำลังจะเดินเข้าไปณบ้านของเฉินฟาง และสาวน้อยได้พูดขึ้นมาว่าคุณเฉินเป๋าซางอยู่ข้างในนี้หรือเปล่าคะพวกเรามาจากกองทัพค่ะเพื่อมารับคุณเฉินฟางและพูดขึ้นมาว่าเข้ามาสิเข้ามาก่อน และหลังจากนั้นสาวน้อยได้พูดขึ้นมาว่าคุณคงเป็นคุณเฉินเป๋าซางสินะคะสาวน้อยเขาคิดในใจว่าทำไมเขาถึงดูเด็กมาก เฉินฟางและพูดขึ้นมาว่าใช่แล้วผมเองและหลังจากนั้นอาจารย์โฮเขาได้พูดขึ้นมาว่าคุณเฉิน ฉันชื่อโฮนตงหรือจะเรียกสั้นๆว่าอาจารย์โฮก็ได้ ฉันน่ะ มาจากกองทัพยินดีที่ได้รู้จัก และหลังจากนั้นคุณโฮเขาได้พูดขึ้นมาว่าอาจารย์เฉินพวกเราไม่อยากได้คำแนะนำของคุณหรอกถ้ายังไงคุณก็ค่อยๆสอนด้วยกันพวกเราน่ะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งกันอยู่แล้ว และคุณโฮเขาได้พูดขึ้นมาว่าฉันกลัวทหารคนอื่นน่ะจะไม่เคารพนายนะแต่ถ้านายสามารถเอาชนะฉันได้ฉันจะยอมรับนายก็ได้เฉินเป๋าซาง และในตอนนี้สาวน้อยเขาได้พูดขึ้นมาว่าอาจารย์โฮเขาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะคุณเฉินเป๋าซางอย่าถือโทษโกรธเขาเลยนะอย่ากังวลไปเลยนะคะในฐานะอาจารย์ผู้ฝึกสอนของทุกคนในซางหลงน่ะทุกคนจะฟังคำสั่งของคุณและหลังจากนั้นเฉินฟางเขาทำท่าอย่างสบายใจพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าทำไมผมต้องสู้กับคุณด้วยล่ะผมเป็นหัวหน้าของพวกคุณนะส่วนคุณก็มีหน้าที่ฟังคำสั่งผมเพียงเท่านั้นอย่ามาเหิมเกิมกับผมให้มากและหลังจากนั้นจารย์โฮเขาได้โกรธอย่างมากพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าพวกเราเป็นถึงนักรบเป็นถึงทหารที่แข็งแกร่งนายไม่สนกฎของกองทัพแล้วก็ไม่สนกฎของโลกใบนี้เลยอย่างนั้นเหรอฉันฟังและพูดขึ้นมาว่าใครบอกว่าผมเป็นนักรบกันล่ะผมก็แค่คนที่จะมาเป็นผู้บังคับบัญชาของพวกคุณและตอนนี้ผมขอให้คุณหุบปากไปซะ อาจารย์โฮเขาโกรธอย่างมากนี่แก และเฉินฟางได้ทำหน้าอย่างโหดร้ายอาจารย์โฮได้พูดขึ้นมาว่าครับหัวหน้าผมจะฟังคุณก็ได้เฉินฟางและพูดขึ้นมาว่าโอเคงั้นเราไปกันเลย นะตอนนี้ภาพตัดกลับมาที่หน้าบ้าน สาวน้อยได้คิดในใจว่าไปตัวเปล่าเนี่ยนะคุณเฉินเป๋าซางเขาเป็นใครกันแน่ และในตอนนี้พวกเขาก็ได้ขึ้นรถกันพร้อมที่กำลังเดินทางไปที่กองทัพแล้วสาวน้อยได้พูดขึ้นมาว่าหัวหน้าคะฉันชื่อยูนะคะฉันจะให้คำแนะนำกับคุณในการเดินทางเองบางครั้งคุณอาจจะยังไม่เคยชินฉันจะสอนวิธีการเดินทางให้คุณเองเลยนะคะคุณเฉินเป๋าซาง นะตอนนี้ภาพตัดกลับมาที่ในรถ สาวน้อยเขาได้พูดขึ้นมาว่า คุณเฉินเป๋าซางคะถ้าคุณมีอะไรอยากจะถามหรือว่าอยากจะคุยอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะคะ เฉินฟางเขาได้พูดขึ้นมาว่า ฉันไม่จำเป็นต้องถามอะไรหรอกสาวน้อยเขาได้คิดในใจว่าเขาดูต่างจากหัวหน้าอาจารย์ฝึกสอนทั่วไปอย่างมากสงสัยข้อมูลที่ได้รับมาคงจะผิดไปจริงๆ อาจารย์โฮที่ขับรถอยู่เขาก็ได้คิดในใจว่า เดี๋ยวก็รู้แล้วว่าความสามารถของเขาอยู่ระดับไหนต้องไปถึงกองทัพก่อน และในตอนนี้ภาพตัดกลับมาที่กองทัพทหารทุกคนต่างรอเฉินฟางคนเดียวทหารคนหนึ่งเขาได้พูดขึ้นมาว่าเวนเอ้ยเขายังไม่มาอีกเหรอนี่เรารอสามชั่วโมงแล้วนะ ทหารอีกคนที่เป็นผมเทาก็ได้พูดขึ้นมาว่าหัวหน้าอาจารย์ฝึกสอนคนนั้นน่ะสำคัญมากเลยสินะ ชายที่ใส่แว่นเขาได้พูดขึ้นมาว่าเห็นได้ชัดเลยว่า คงมีหลายกองทัพอยากได้ตัวเขามากแต่เขาอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลย เขาจะมาสอนพวกเราได้หรือเปล่าเนี่ย หนุ่มหัวโล้นเขาได้พูดขึ้นมาว่าอายุแค่นั้นเนี่ยนะหัวหน้าอาจารย์ผู้ฝึกสอนของเราสี่สิบห้าปีหรือมากกว่านั้นเลยด้วยซ้ำที่มาอยู่ตำแหน่งนี้ได้ ชายผมเทาได้พูดขึ้นมาว่าคนที่เป็นหัวหน้าอาจารย์ผู้ฝึกสอนต้องฝึกหนักและผ่านอะไรมามากมายถึงจะเป็นหัวหน้าได้นะตอนนี้มีหัวหน้าทหารเขาเดินเข้ามาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าอย่าสงสัยไม่ว่าใครจะเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของเราเรามีหน้าที่ฟังคำสั่งของเขาแต่เพียงเท่านั้นทหารทุกคนได้พูดขึ้นมาว่าครับหัวหน้า หนุ่มหัวโล้นได้พูดกับซูมิงฮุยว่านี่นายผ่านการทดสอบเข้ามาสางลงด้วยเหรอ นายไม่กังวลเลยอย่างนั้นเหรอซูมิงฮุยซูมิงฮุยเขาได้พูดขึ้นมาว่าครับหัวหน้าซูมิงฮุยเขาก็คือคนที่ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับที่เฉินฟางเขาไปทำให้หน้าชาในกลางงานนั่นเอง หนุ่มหัวโล้นเขาได้พูดขึ้นมาว่าไว้เราจัดการหัวหน้าอาจารย์ผู้ฝึกสอนให้หัวทิ่มไปเลยนะซูมิงฮุยไอเด็กนั่นอายุยังน้อยลี่อาจจะมาเป็นหัวหน้าของพวกเรา หนุ่มที่ใส่แว่นเขาได้พูดขึ้นมาว่านี่พวกแกหัดฟังคำของหัวหน้าซะบ้างนะเดี๋ยวถ้าแกโดนอะไรขึ้นมาฉันจะไม่รับผิดชอบด้วยหนุ่มหัวโล้นเขาได้พูดขึ้นมาว่าใครบอกเราจะไม่ฟังเขาล่ะฉันก็แค่อยากจะโชว์นิดๆให้มันดูเท่านั้นแหละ ถ้าเขาไม่ได้เก่งอะไรนักหนาเขาจะเป็นหัวหน้าอาจารย์ผู้ฝึกสอนของเราได้ยังไงกันหนุ่มใส่แว่นเขาได้พูดขึ้นมาว่างั้นเราจะใช้ทักษะอะไรดีล่ะแม่นปืนหรือสู้ด้วยมีดหรือกำลังดีหรือว่าจะสังหารเขา แต่ว่านะ ค่อยๆตอดเขาไปด้วยกัน หนุ่มหัวโล้นเขาได้พูดขึ้นมาว่าไม่หรอกเขามาเพื่อฝึกสอนการต่อสู้มือเปล่างั้นเราก็จะสู้กับเขาตัวต่อตัวนะตอนนี้ภาพตัดกลับมาที่เฉินฟางเฉินฟางอาจารย์โฮและสาวน้อยเขาได้อยู่บนเฮลิคอปเตอร์แล้วหัวหน้าเฉินเป๋าซางคะเราเกือบจะถึงที่ซางหลงแล้วนะคะ เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าดี สาวน้อยได้พูดขึ้นมาว่าหัวหน้าคะเมื่อคุณไปถึงที่นั่นแล้วคุณอาจจะโดนพวกทหารนั่นท้าดวลฉันว่าคุณควรจะโชว์ทักษะอะไรหน่อยนะคะฉันฟังและพูดขึ้นมาว่าผมเข้าใจในกองทัพมีคนที่แข็งแกร่งมากมายและยังมีคนที่เคลือบแคลงใจในความสามารถของผม อาจารย์โฮเขาได้คิดในใจว่าเฉินเป๋าซางฉันรอขำนายไม่ไหวแล้ว สาวน้อยเขาก็ได้คิดในใจว่าคุณจะต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ที่คุณคิดไม่ถึงเลยทีเดียว และในตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ก็มาถึงหน้าของหน่วยกองทัพแล้วพวกเราอยู่ที่ฐานกันแล้วเอาเครื่องลงดีไหม ฉันฟางได้พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องฉันจะลงตรงนี้แหละเออตอนนี้เราอยู่บนที่สูงมากเลยนะคะคุณเฉินเป๋าซางคุณทำอะไรน่ะฉันฟางได้พูดขึ้นมาว่าหุบปาก อาจารย์โฮเขาได้พูดขึ้นมาว่าหัวหน้า ฉันฟางเขาได้พูดขึ้นมาว่าเธอพูดว่าไงล่ะก่อนหน้านี้ผมต้องแสดงทักษะให้พวกเขาเชื่อฟังผมก่อนใช่ไหมล่ะงั้นผมจะกระโดดตรงนี้แหละสาวน้อยที่ใส่แว่นเขาได้พูดขึ้นมาว่า นี่คุณคิดจะทำอะไรกันแน่ใช่ค่ะถ้าคุณไม่พิสูจน์ตัวเองแล้วก็พวกทหารคงต้องเคลือบแคลงใจคุณเป็นแน่แท้ฉันฟังและพูดขึ้นมาว่าโอ้ฉันเข้าใจล่ะ ฉันฟังและพูดขึ้นมาพร้อมกับท่าทีที่ยิ้มอย่างเบิกบานว่าใช่คุณพูดถูกแล้วล่ะผมจะกระโดดลงไปหน้าตอนนี้ฉันฟางเขาไม่ลังเลแม้แต่น้อยในการกระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์ลงไปบนพื้นดิน ทุกคนต่างตกใจเอ๊ะ นะตอนนี้ภาพตัดกลับมาที่ทหารที่อยู่ข้างล่างทหารที่อยู่ข้างล่างเขาได้พูดขึ้นมาว่าดูนั่นสิทุกคนเฮลิคอปเตอร์มาถึงแล้วหัวหน้าอาจารย์ผู้ฝึกสอนคนใหม่ของเรามาสักทีนะ หนุ่มที่ใส่แว่นเขาได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยนี่แกเบาๆหน่อยสิเราไม่อยากจะทำอะไรให้เขาเจ็บนักหรอกนะหนุ่มที่หัวร้อนเขาได้พูดขึ้นมาว่าดูเหมือนว่าเราจะได้สั่งสอนไออาจารย์เด็กน้อยนั่นสักทีนะ ซูมิงคุยเขาได้คิดในใจว่า ฉันฟังแกรอก่อนเถอะสักวันฉันจะต้องแข็งแกร่งกว่าแกและฉันจะปราบแกให้ได้นะตอนนี้ซูมิงฮุยเขาไม่ได้รู้อะไรเลยแม้แต่น้อยว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าของเขาข้างบนเฮลิคอปเตอร์นั้นก็คือเฉินฟางนั่นเอง ทหารทุกคนเขาได้พูดขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมเฮลิคอปเตอร์ถึงไม่ลงมาจอดสักที นะตอนนี้หนุ่มที่ใส่แว่นเขาได้พูดขึ้นมาว่าพวกเราดูนั่นสิ พระเจ้ามีคนกระโดดออกมาจากเฮลิคอปเตอร์ด้วย เอ๊ะอะไรนะทุกคนต่างตกใจเหตุการณ์ณต่อจากนี้ก็คือเฉินฟางนั่นเองเขากำลังกระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์ หัวหน้าที่อยู่ข้างล่างเขาได้พูดขึ้นมาว่า มันเกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวอย่างนั้นเหรอทุกคนต่างตกใจแผ่นดินนั้นยุบตัวลงไปพร้อมกับมีเศษควันออกมา หนุ่มที่หัวโล้นเขาได้พูดขึ้นมาว่านี่เขากระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์อย่างนั้นเหรอ ซูมิงฮุยเขาได้พูดขึ้นมาว่าสุดยอดเลยใครกันนะ นะตอนนี้ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของซูมิงฮุยก็คือเฉินฟางซูมิงฮุยเขาตกใจอย่างมากนี่มัน เฉินฟาง เฉินฟางเขาได้พูดกับทุกคนว่าสวัสดีสมาชิกสางหลงทุกคนฉันชื่อว่าเฉินเป๋าซางฉันเป็นอาจารย์ของพวกแกหนุ่มที่หัวโล้นเขาได้พูดขึ้นมาว่าเขาคือหัวหน้าอาจารย์ผู้ฝึกสอนคนใหม่ของเราอย่างนั้นเหรอชายที่ใส่แว่นเขาพูดขึ้นมาว่า นายยังจะคิดต่อสู้ตัวต่อตัวกับเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ยเขากระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์เลยนะ นี่มันตบหน้ากันชัดๆฉันคิดว่าแม้แต่กระสุนไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยนะ และหลังจากนั้นซูมิงฮุยเขาได้พูดขึ้นมาพร้อมกับท่าทีที่โกรธแค้นอย่างมากเป็นไปได้ยังไงกันเฉินฟางเนี่ยนะเป็นหัวหน้าอาจารย์ฝึกสอนของเรา หลังจากนั้นหัวหน้าที่เป็นทหารคนหนึ่งเขาได้เดินเข้ามาหาเฉินฟางพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าหัวหน้าครับสวัสดีครับและหลังจากนั้นและเฉินฟางเขาได้พูดขึ้นมาให้ทหารทุกคนได้ฟังว่า ไหนทหารทุกคนใครอยากจะดวลกับผมใครห้าวกับผม ออกมาสิ และหลังจากนั้นเฉินฟางเขาได้พูดอีกครั้งว่าถ้าไม่มีใครก้าวออกมางั้นก็หมายความว่าไม่มีใครคัดค้านในความสามารถของผมนะ ทหารทุกคนเขาได้พูดขึ้นมาพร้อมกับเสียงเดียวกันว่าไม่ครับผมไม่คัดค้านคุณแม้แต่อย่างใดเฉินฟางได้พูดขึ้นมาพร้อมกับท่าทีที่ขึงขังว่าดังกว่านี้ ทุกคนต่างตกใจ อาจารย์โฮกับสาวน้อยเขาได้คิดในใจว่า เออท่านเฉินเป๋าซางนี่น่ากลัวชะมัด หัวหน้าฝึกสอนคนหนึ่งเขาได้เดินมาทำความเคารพกับเฉินฟางพร้อมกับพูดขึ้นมาว่ารายงานครับหัวหน้าพวกเราไม่มีข้อคัดค้านอะไรแม้แต่น้อยพวกเราจะทำตามคำสั่งของคุณครับท่านเฉินเป๋าซางรายงานครับหัวหน้าพวกเราไม่มีข้อคัดค้านเลย และหลังจากนั้นเฉินฟางก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่พวกแกทำท่าขี้เกียจแบบนี้ไม่สงสัยเลยว่าทำไมถึงได้ที่สุดท้ายในการประลองยุทธ แต่สำหรับฉันแล้วแม้ว่าพวกนายจะกระจอกแค่ไหนหรือพวกนายจะเป็นแค่สัตว์ป่าที่อ่อนค่าแค่ไหนถ้าให้ฉันฝึกสอนนายแล้วก็ พวกนายก็จะกลายเป็นสัตว์ป่าในตำนานที่สามารถกลืนกินโลกทั้งใบได้เลย และหลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่เฉินฟางอีกครั้ง เฉินฟางเขาได้พูดขึ้นมาว่าเป็นไงล่ะทุกคน นะตอนนี้สาวน้อยที่ใส่แว่นเขาได้พูดขึ้นมาว่า อาจารย์เฉินเป๋าซางคุณมีความสามารถที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะฉันยอมรับในความสามารถของคุณและหลังจากนั้นเฉินฟางเขาได้พูดขึ้นมาว่า แล้วคุณล่ะอาจารย์โฮ อาจารย์โฮเขาได้พูดขึ้นมาว่า ผมก็ขอน้อมรับความสามารถของคุณนะครับ ท่านอาจารย์เฉิน ผมขอโทษด้วยจริงๆ ขอโทษที่ไม่ให้เกียรติคุณนะครับ และหลังจากนั้นภาพก็จะตัดมาที่ห้องแห่งหนึ่งนะตอนนี้ทหารทุกคนเขากำลังพักผ่อนอยู่ หัวหน้าอาจารย์ฝึกสอนคนหนึ่งเขาได้พูดขึ้นมาว่า คนนั้นแหละก็คืออาจารย์ของเรา ผู้ชายที่ใส่แว่นเขาพูดขึ้นมาว่า เขามีความแข็งแกร่งมากเลยนะ เขาไม่เหมือนอาจารย์ผู้ฝึกสอนคนอื่นที่เราเคยเจอมา ซูมิงฮุยเขาได้พูดขึ้นมาว่า ฉันก็เข้าใจในความสามารถของเขา จากที่ฉันได้เรียนมาจากอาจารย์หลายคน และเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป โปรดรับชม อี พี หน้านะครับ แล้วก็คลิปนี้นะ